สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาหุงข้าวแบบง่ายๆนะคะ เวลาเราซื้อหม้อหุงข้าวไฟฟ้ามาจะมีถ้วยตวงแบบนี้นะคะ เราจะใช้ถ้วยตวง ตักข้าวนะคะ วันนี้เราจะหุง2ถ้วยค่ะ เราก็ ใช้ถ้วยตวงนี้นะคะ ตักข้าวตวง2ถ้วยค่ะ นี่ถ้วยที่2นะคะ 2ถ้วย แล้วนะคะ ก็เอาไป ล้างค่ะ น้ำล้างข้าวให้สะอาดนะคะ นี่ค่ะ ก็เทน้ำทิ้ง ล้างสัก2รอบนะคะ นี่รอบที่2นี่ค่ะ ก็เท น้ำ ตรงนี้นะคะ สังเกตในหม้อหุงข้าวนะคะ จะมีขีดบอกเนาะ ตะกี้เราตวงข้าว2ถ้วย เราก็เติมน้ำมาที่2ขีดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่หม้อหุงข้าวไฟฟ้ากันค่ะ พอเราเติมน้ำ เรียบร้อยนะคะ เราก็เอาหม้อมาใส่ในหม้อหุงข้าวไฟฟ้าเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ แล้วก็มากดที่เมนู ข้าวสวยนะคะ แล้วก็รอค่ะ จนกว่าข้าว จะสุกนะคะ ข้าวที่หุงสุกแล้วนะคะ เราตักข้าวดูกันค่ะ ว่าข้าวแฉะหรือเปล่า ข้าวไม่ได้แฉะเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยอยู่ค่ะ นะคะ ก่อนจะรับประทานข้าวนะคะ เราก็ ใช้ทัพพีคนข้าวให้ ไม่ติดกันนะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะ ค่ะ คลิปการหุงข้าวแบบง่ายๆของเรานะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ